สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบพ้อกับแม่แดงอยู่เนาะจ้า แม่แดงมาทงฝน ผ่านมา มาพอไอ้ สวนไอ้ดาวเรืองงามๆของเพิ่น <laughs>
เฮาเอาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆมันซะก่อน
โอ้ลูกค้านี่สิสร้างมาไก่วันพระเตีย
เฮาเก็บดอกใหญ่ๆมาก่อนมันเป็นรุ่นไปอีก
โอ้เก็บเป็นรุ่นเอาดอกใหญ่ก่อนที่
ครับ ลูกค้าก็เก็บเป็นรุ่นไป
อ๋อ
ก็รุ่นต่อไปอีกก็เป็นราคาหนึ่งอีก
มีออเดอร์ซุมื้ออยู่บ่จ้า
ก็ก็มีเรื่อยๆครับ
โอ้
มีมี มันจะมีแบบ วันแถว แถวบ้านนะมันจะเป็นวันพุธไม่บอกพระเจ้าก็ไปอัน อันเลี้ยงดอนนะไหวดอนไหวยังนะครับ
โอ้
มันจะมีตลอดครับ วันพุธก็เริ่มพวงมาลัย
มีตลอด จ้าเนาะวันพุธบ้านเฮานี่ตะตะเลี้ยงเนาะ
เออ เออ ครับพระเจ้าก็จะไป
เออมี
ไหว้ปู่ไหว้หยังช่วงวันพุธนั่นนะ
ไหว้ปู่เลี้ยงปู่ยามวันพุธเนาะ
ครับ
บ้านเฮา
ก็มีตลอดว่ายังไงมีตลอดคนสั่ง
กับวันพระวันศีลมีตลอดโอ้
ครับอืมออเดอร์นี่มีมีตลอดพระเจ้าจะสั่งมาตลอด
จ้า มื้อนึงตกหลายปานใดเนี่ยจ้ะ
ก็คือว่านั่นแหละครับ แล้วแต่ช่วงมัน
แล้วแต่ช่วง
ครับมันเก็บอีหลีก็เต็มเต็มนี่ก็คือว่าอยู่ละ ประมาณนี้ละที่ว่าไปนั่นแหละ
สามพันดอก
เออสามพัน เขาก็บ่ต้องเก็บอันนั้นไว้ได้ต้องลูกค้ามาเขาก็เก็บสดๆให้กับเจ้าเลย
อืม
บ่ต้องเก็บใส่ถังใส่หยังไว้มันจะเหี่ยวจังซี่ เก็บสดๆให้กับเจ้าเลย
เฮ็ดเป็นรุ่นเนาะจ้ะ
ครับ
รุ่นนี้หาข้องแล้วก็อีกรุ่นหนึงกำลังเป็นดอก
เอออันนั้นก็ อันนี้หมดพอดี ช่วงนี้หมดเก็บหมด ก็สิปรับรุ่นใหม่อีกครับ
อ๋อ
เพาะไว้มีอีกอยู่
จ้ะ
ประมาณสักอันพันดอกพันต้นนะครับเบี้ยน้อยมันนั่น
อ๋อ
มาเพาะเอาเองเลยครับ
ที่ปลูกอยู่นี่จักจักพันเหรอจ้ะ
โอ้ปลูกอยู่นี่อยู่นี่ ตีเป็นหลุมก็สิบ่ปรับ ฮอดบ่ฮอดหมื่นอยู่ว่ะ
โอ้เป็นเมินเป็นเมินต้นเลยเหรอจ้ะ
เออมันดอกอันนั้นเด้ติดติดกันเด้
อืม
คือบดคือบ่หลายแต่มันมีหลายอยู่เด้
มอง
ฮอดฮอดอยู่
มองนี่ที่กัดอยู่อันบ้านทุ่งฝนบ่จ้ะ
อันทุ่งไงครับนี่
อยู่
ร้อยร้อยต่อทุ่งฝนครับ
โอ้ทุ่งใหญ่มาจากทุ่งใหญ่แต่เฮามาจากอำเภอบันดุงเฮาสิ โค้งทุ่งใหญ่มา
ครับเขาอำเภอก็นี่นะอยู่ตรง
ทุ่งฝนเนาะจ้ะ อยู่อำเภอ
ใกล้ๆอันร้านอัน ขายพันธุ์ไม้นะครับกิจาอยู่ข้างๆกันนะ
อยู่ซ้ายมือเนาะจ้ะ
ครับ นี่
อืม งาม วิธีดูแลวิธีอันปลูกแม่นอีกผู้หนึง
ครับมันมีอีกผู้นึงดูแลผู้นั่นเพิ่นจะดูแล
จ้า อัน
ฝุ่นใส่ฝุ่นใส่อย่างนี้แหละเอา
โอ้อัน
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่างนี้แหละใส่ครับ
หน้าหน้านี่เป็นผู้มาเก็บขาย
เออ ครับเออผู้นี้เก็บส่งไปเก็บไปนี่
อ๋อ
แฟนก็ใส่แพ็คใส่ถุงอีก
โอ
ประมาณถุงละ
้
สองร้อยสองร้อยดอกนี่นะ
โอ้จ้า
เออ เขาก็ใส่ถุงใส่ถุงแพ็คนับ
ยาเขาเด็ดเด็ดไปเลยบ่จ้าเด็ดดึงดึงเลยบ่จ้า
นับนับ ครับเออคัน คันมัน ผู้เขาเจ้าสิเอาไป อัน บูชาแบบนึงเขาเจ้าสิ
ไปมัด
จงให้เฮาตัดเงาๆเขาเจ้าสิบอกอีกนะครับเขาเจ้าสิตัดนั่น
โอ้ พระเจ้าโอ้เจ้าจะตัดซ้ำนี่เนาะ
เออ เขาเจ้าไปมัดเป็นดอกไม้กำเนี่ยนะ
ดอกไม้กำตัดยาวๆ
เออมันจะเป็นแบบนึง
แต่แต่อันนี้เพิ่นเอาไป
ห้อยเนี่ยมันสิเอาสั้นๆให้เขาเจ้าเลย
ห้อยพวงมาลัย
นั่นนะครับ
อืม วิธีการดูแลอีกผู้หนึ่ง
ครับมันมีผู้ดูแลผู้นั่นนี่ดูแลตลอดเพิ่นอยู่ในนี่ตลอดเปิดน้ำเปิดใส่ปุ๋ยใส่หยังเพิ่นจะ
จ้า เอาหน้าหน้าซื้อว่าจังใดนี่จ้า
ซื้อบุญเลิศครับ
พ่อบุญเลิศ
ครับ
อันอยู่บ้านใดก็จ้า
อยู่บ้านทุ่งใหญ่
โอ้อยู่บ้านท่องใหญ่อันมีที่อยู่ตรงเนี่ย
ครับนี่แหละที่นี่แม่นนะครับ
โอ้เนี่ยที่แถวเนี่ย
ครับแม่นหมดแล้วนี่
โอ้
ให้หน้ากับที่ปรับมัน ครับนั่นละร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเจ้าของเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนั่น
โอ้ โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวทางนั้น
ครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้อันถ้ามีผู้อยากได้ดอกดาวเรืองดอกหยังสิอันสิติดต่ออันหน้าได้จังใดจ้ะ
ก็เอาเบอร์โทรก็ได้ครับ
เอาเบอร์โทรหยังจ้ะ
ศูนย์แปด เจ็ดสองศูนย์สามหกศูนย์สองสี่ ติดต่อได้นะครับอยากต้องการ
จ้ะโทรมาเด้อจ้ะ เมื่อนี้ก็
มีออเดอร์นี่กำลังรุ่นใหม่กำลังจะขึ้นกัน
รุ่นนี้เบิดแล้วก็รุ่นใหม่เนาะ
มันจะมีเป็นรุ่นไปเรื่อยๆมันจะบอกค่อยขาดตลาดปานใด
อ๋อจ้ะ เมื่อนี้ก็รบกวนแค่นี้แล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเก็บ
ต้องการ ครับ
<laughs> ไอ้ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อจ้ะโทรมา
นี่แหละอยู่ ทางไปทุ่งฝนนี่แหละครับอยู่ทุ่ง
ทางไปทงฝนด่านซ้ายมือถ้ามาจากทงใหญ่เนาะจ้ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตำเตี๋ยวชมทุ่งนี่แหละครับ
เออ เอาขออีกนะจ้าเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดสองศูนย์สามหกศูนย์สองสี่ นี่แหละครับ
จ้าพ่อยังก็จ้า
พ่อบุญเลิศ
พ่อบุญเลิศเด้อจ้าเด้อ เมื่อนี้ก็แค่นี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแม่แดงนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าพ่อเลิศ
สวัสดีครับ
<laughs> รบกวนแค่นี้ละเมื่อนี้